ทุกครั้งที่ออกทำงานภาคสนาม นักธุรกิจกิฟฟารีนหลายท่าน มักเจอสถานการณ์คล้ายๆกันว่า ผู้มุ่งหวังไม่ยอมสมัคร ไม่เปิดใจ คนใกล้ตัวไม่อนุญาต กลัวถูกหลอก ไม่ชอบงานขาย มากมายกับการปฏิเสธเหล่านี้ มีวิธีตอบให้ Giffarine ดูสวยงามได้ เพียงแค่ตอบข้อโต้แย้งให้ชัดเจน เชื่อมั่นในแบรนด์ Giffarine ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายลงได้ ส่วนจะตอบอย่างไร วันนี้มาเรียนรู้กันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการ Clinic ธุรกิจวันนี้มีเรื่องที่ทุกคนได้มีโอกาสพบเจอแน่ๆครับในการทำงานในชีวิตจริง นั่นก็คือเรื่องของเทคนิคและก็วิธีการในการขจัดข้อโต้แย้งนะครับ พูดถึงคำว่าข้อโต้แย้งฟังดูน่ากลัวไปนิดนึง แต่ผมขอใช้คำว่าคำถามหรือความสงสัยที่เกิดขึ้นในขณะที่เราไปพูดคุย คนแต่ละคนเนี่ยนะครับ บางทีเขามีคำถาม บางคนเขาก็มีคำปฏิเสธมาในรูปแบบต่างๆ แต่ภาษาธุรกิจเขาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าข้อโต้แย้ง ข้อโต้แย้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เห็นด้วยในตอนท้ายนะครับ ข้อโต้แย้งถือเป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งในการทำให้เรารู้ว่าคนที่เราไปพูดคุยด้วยเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่ เรามาดูประเภทของข้อโต้แย้งกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ประเภทแรกเป็นข้อโต้แย้งจากกลุ่มบุคคลที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลย ไม่เคยถูกชวนทำขายตรงมาก่อนเลย พูดง่ายๆก็คือไม่เคยสมัครกับบริษัทไหนมาก่อน ไม่เคยถูกชวนมาก่อน โอ้โหคำถามเยอะนะครับ คนที่ไม่เคยถูกชวนมาก่อนเนี่ยแปลว่าลึกๆเขาอาจจะยังไม่รู้จักกับธุรกิจนี้มากนัก และอาจจะเคยได้ยินข่าว อาจจะเคยได้ยินคนนั้นเล่าว่า คนนี้เล่าว่า ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยมีความกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะพูดคุยกับเพื่อนหรือคนรู้จักที่มาทำธุรกิจนี้นะครับ กลุ่มที่2เป็นกลุ่มของคนที่เคยทำธุรกิจขายตรงอยู่ แล้วก็ทำมาแล้วหลายบริษัท แต่อาจจะมีประสบการณ์ลบๆกับอดีตที่ผ่านมา เช่น เคยทำแล้วไม่เห็นจะได้ตังค์เลย เคยทำแล้วเหนื่อยจะตาย เคยลองมาหลายบริษัทแล้ว มันไม่เห็นสำเร็จอย่างที่เขาว่ากัน จะสังเกตว่ามีคน2ประเภท ประเภทไม่เคยทำกับประเภทเคยทำมาแล้วหลายบริษัทนะ ทีนี้เมื่อเราเจอปั๊บเราจะทำยังไง เรามาดูกลุ่มที่1ก่อน กลุ่มคนที่ไม่เคยทำเลยเนี่ย กลุ่มนี้จะขาดความเชื่อมั่นในธุรกิจครับ อันดับแรกกลัวตัวเองทำไม่ได้ กลัวว่าทำแล้วจะไม่ได้เงินจริง ไม่มั่นใจว่าสินค้านี้มันจะดีจริงหรือเปล่า กลัวว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยราคาสินค้ามันจะสูงเกินกว่าราคาในท้องตลาด หรืออันดับที่4 กลัวความยุ่งยากวุ่นวายในชีวิต เนื่องจากไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง ลักษณะของการตอบคำถามเนี่ยกลุ่มแรกนะครับ ไม่เคยทำเนี่ยถ้าเขากลัวที่จะทำไม่ได้และขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเราต้องเสริมความมั่นใจว่าธุรกิจนี้เราทำงานเป็นทีม มีเราและทีมทำงานร่วมกัน เราไม่ต้องทำงานคนเดียว ดังนั้นมั่นใจได้ว่าทีมจะช่วยได้ ข้อที่ 2 ก็คือการทำธุรกิจกับ Giffarine จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นด้วยระบบสนับสนุนของบริษัท สาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบ Delivery และการจัดส่งสินค้าของ 1101 การดูทีวีสำหรับการฝึกอบรมทั้ง Giffarine Channel และ on YouTube นะครับ ทั้งหมดนี้จะทำให้เขาเก่งขึ้น นี่คือสิ่งที่สามารถเล่าให้เขาฟังได้ และก็วิธีการทำงานต้องบอกเขานะครับ คนหลายคนกลัวการขายมาก โดยเฉพาะคนกลุ่มแรกเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะต้องไปเดินเร่ขายของ กลัวว่าเขาจะต้องเอาสินค้าไปขายและต้องง้อคน เราสามารถบอกเขาได้ว่าเริ่มต้นจากการใช้สินค้าด้วยตัวเรา ตัวไหนที่เราใช้และเราชอบ ยังไงก็ตามแต่ในอดีตเราเคยเล่าให้เพื่อนฝูงฟังอยู่แล้ว เราก็มีหน้าที่ไปเล่าเนี่ยแหละครับ ไม่ต้องไปตั้งใจขายมากมาย เล่าว่าเราใช้อะไร เล่าว่าใช้แล้วมันดียังไง เล่าว่าเราชอบเพราะอะไร ทำแค่นี้พอ อย่าไปตั้งใจขายมากนัก เพราะตั้งใจขายบางทีขายไม่ออก แต่ถ้าเกิดเล่าเรื่องที่เราใช้สินค้า จะทำให้คนฟังฟังแล้วรู้สึกมั่นใจว่าขนาดคนพูดก็ยังใช้เลย มันดีจริงหรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงของตัวเราเนี่ยจะทำให้เราสามารถนำเสนอสินค้าได้ง่ายขึ้น ท่านไม่ต้องไปพูดเรื่องสินค้าเยอะครับ แค่ตัวเราดูดีขึ้น เราผอมลง ผิวพรรณเราดีขึ้น เราแข็งแรงขึ้น หน้าตาเราสวยขึ้น หล่อขึ้น แค่นี้สินค้าก็น่าสนใจแล้วนะครับ ทีนี้กลุ่มนี้สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือ เขากลัวว่าถ้าเขาทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเดี๋ยวจะเสียเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะมองเขาไม่ดี เพื่อนจะมองว่าไปหาผลประโยชน์ ดังนั้นอธิบายให้เขาก่อนว่าสินค้าของ Giffarine เนี่ยเราไม่ได้ไปเอาเงินของใคร แต่เงินที่ได้เป็นเงินจากบริษัท โดยบริษัทเนี่ยนำเงินที่ไม่ได้เอาสินค้าไปวางในช่องทางค้าปลีก เงินจำนวนนั้นเนี่ย40 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 50% เนี่ย ที่ไม่ได้เอาไปวางในช่องทางค้าปลีกเนี่ยเขาจะเอามาปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจที่ทำธุรกิจกับ Giffarine อธิบายที่มาของรายได้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันที่2อย่ากลัวว่าเราจะต้องเสียเพื่อน ถ้าเราตั้งใจจะเอาสินค้าดีๆ ไปเล่าให้เพื่อนฟัง โดยไม่สนใจว่าเพื่อนจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ แค่อยากเล่าว่าอันนี้ดีลองหรือยัง เธอมีปัญหานี้ เธอลองกินตัวนี้ดีไหม เธอมีปัญหาแบบนี้ เธอลองใช้ตัวนี้ดีไหม ให้คิดว่ากำลังไปช่วยเขาไปเล่า ส่วนความตั้งใจอยากจะได้เงินจากเพื่อนเนี่ยให้ลืมไปเลยครับ เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่ต้องไปสนใจ แต่ขอให้มีความสุขที่ได้เล่าสินค้าที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้เขา เท่านี้เป็นพอนะครับ สิ่งที่เขากลัวประการต่อมาในคนกลุ่มแรก เพราะเขาไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยนะครับ ก็คือเขาขาดความมั่นใจในบริษัทเขาคงกลัวนะครับว่าบริษัทที่เขามาฝากชีวิตอยู่ ที่เขามาสมัครเนี่ยจะหลอกหรือเปล่า ข้อนี้ยิ่งสบายใจครับ Giffarine เปิดมาตั้งแต่ปี 2539 ณ วันที่ผมถ่ายรายการอยู่เนี่ยเกือบครบ 20 ปีแล้วนะครับ เกือบ 20 ปีเนี่ยเรามีการมอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจจำนวนหลายหมื่นล้านบาท และคนที่มาอยู่ร่วมกับเราตั้งแต่ปีที่ 1 จนถึงปีที่ 20 เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทุกคน และตัวบริษัทของเราก็มีความน่าเชื่อถือ มีโรงงานผลิตสินค้า มากกว่า 20 ไร่นะครับอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครเพราะฉะนั้นทั้งหมดไอ้เรื่องขาดความเชื่อมั่นในตัวบริษัทเนี่ยคงสบายใจได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราลองคุยกับเขาดีไหมครับว่าเราเล่าเรื่องราวของธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ยเขามีความกังวลใจเรื่องอะไรเขากลัวประเด็นไหนเพราะว่าธุรกิจนี้ท่านเล่าไปเลย ว่าคนทำงานสามารถออกแบบวิธีการทำงานได้ด้วยตัวเองสามารถกำหนดเวลาในการทำงานได้ด้วยตัวเองอยากจะทำงานวันละ1ชั่วโมงอยากจะทำงานวันละ2ชั่วโมงไม่อยากมาประชุมอยากไปเรียนรู้วิธีอื่นอยากนำเสนอสินค้าด้วยรูปแบบอื่นๆออกแบบวิธีการทำงานได้อย่างเป็นอิสระภายใต้ไม่เอาเปรียบใครไม่ผิดกฎจรรยาบรรณของบริษัทที่สำคัญที่สุดนะครับเราเป็นนายของตัวเองเวลาเราคุยเนี่ยเราต้องถามเขาก่อนว่าเขามองขายตรงยังไงเขาฟังเรื่องที่เราเล่าแล้วเนี่ยเขามีความกังวลใจอะไรเป็นพิเศษเพื่อที่เราจะได้สามารถตอบคำถามได้ตรงบางครั้งการตอบข้อโต้แย้งอาจจะต้องเริ่มต้นจากการค้นหาสิ่งที่เขามีความวิตกกังวลอยู่ก่อนด้วยนะครับว่าเขากำลังมีความวิตกกังวลอยู่ในเรื่องของอะไร ข้อสำคัญครับ สำหรับกฎแห่งการตอบข้อโต้แย้งอย่ารีบเถียงอย่ารีบเอาชนะอย่ารีบแก้ต่าง แต่ยิ้มรับฟังและพยายามฟังด้วยความตั้งใจ ย้ำอีกครั้งนะครับอย่ารีบเถียง อย่ามุ่งหวังเอาชนะอย่ารีบที่จะแก้ต่างพยายามยิ้มรับฟังและตั้งใจฟังว่าสิ่งที่เขากำลังคุยกับเราเนี่ยเขาต้องการจะสื่อสารเรื่องอะไรฟังมากๆจนกว่าเราจะเข้าใจเขาเมื่อเราเข้าใจในสิ่งที่เขากังวลเราจะสามารถเล่าหรือตอบคำถามได้ตรงกับสิ่งที่เขากำลังมีปัญหาอยู่อันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรีบร้อนเหลือเกินที่จะรีบเถียงกับผู้มุ่งหวังแก้ต่างกับผู้มุ่งหวังจะลืมที่จะรับฟัง ทีนี้เวลาเขาไม่มั่นใจเราอาจจะต้องเปิดฉากถามว่าที่เขายังไม่มั่นใจเนี่ยเขาไม่มั่นใจตรงไหนไม่มั่นใจเรื่องความมั่นคงของบริษัทไม่มั่นใจเรื่องผลิตภัณฑ์ไม่มั่นใจเรื่องแผนงานเพื่อผลประโยชน์หรือไม่มั่นใจว่าวิธีการทำงานนี้จำเป็นจะต้องใช้เวลาเยอะหรือเปล่าถ้าเราหาเจอเราจะตอบได้ดีคนบางคนเนี่ยเข้าใจว่าขายตรงจะไปเปลี่ยนชีวิตเขาขายตรงจะทำให้เขาไม่มีวันหยุดขายตรงจะทำให้เขานอนดึกขายตรงจะทำให้เขาต้องเสียเวลาในการท่องเที่ยวหรือพักผ่อนแหมถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาติดตรงไหนเนี่ยท่านสามารถตอบได้เลยนะครับว่าทุกอย่างเรากำหนดเอง ทุกอย่างเรากำหนดเองเราจะทำงานวันไหนวันละกี่ชั่วโมงทำงานรูปแบบไหนตอบเขาไปได้เลยว่าให้เขาสามารถเลือกได้และการทำธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ในปัจจุบันมีเครื่องมือที่ช่วยผ่อนแรงเขาในการทำงานได้อย่างมากมายนะครับแล้วก็ประการสุดท้ายในแง่ของกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ถูกชวนทำธุรกิจนี้เรายังคงอยู่ในกลุ่มที่1อยู่นะครับคนกลุ่มนี้ชวนง่ายมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหลายคนอยากสมัคร Giffarine เพราะอยากลองสินค้าก่อน อยากลองใช้ลองให้มันแน่ใจซิว่าที่เขาบอกว่าดีมันดีจริงไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เขาชอบเขาจะมีความมั่นใจอยากทำธุรกิจเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคนมักจะเริ่มต้นจากการเป็นผู้บริโภค เมื่อเป็นผู้บริโภคถ้าชอบสินค้าและมั่นใจในสินค้าเขาจึงจะกล้าที่จะไปชวนคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราชวนง่ายแล้วเพราะว่าสินค้าของเราติดตลาดแบรนด์ของเราเป็นที่น่าเชื่อถือยี่ห้อ Giffarine ใครๆก็รู้จักอย่ากังวลกับการชวนคนที่ไม่เคยถูกชวนแต่บางครั้งต้องฟังเขาเข้าใจเขาแล้วพยายาม เล่าเรื่องต้องเล่าจากง่ายไปหายากนะครับเพื่อทำให้เขารู้สึกสบายใจเดี๋ยวในตอนต่อไปเราจะมาคุยต่อว่าแล้วถ้าคนที่เคยทำธุรกิจมาแล้วหลายยี่ห้อทำมาแล้วหลายบริษัทเขาจะมีข้อโต้แย้งอะไรและมีวิธีการตอบอะไรบ้างเดี๋ยวในตอนต่อไปเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันวันนี้เวลาหมดแล้วผมลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ